ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าคุณสุภาพสตรี เห็นแล้วต้องร้อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโรงจำนำรูปแบบใหม่และที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยนะคะ ที่ซอยอ่อนนุช ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ หลังจากเข้ามานะคะ ก็มีพี่เข้มนะคะ มาคอยต้อนรับ สวัสดีค่ะคุณเข้ม ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะช่วงนี้อ๋อไม่ใช่ อันนี้ตัวปลอมนะ ก็โรงรับจำนำของเราก็ยังสามารถที่จะส่งดอกเบี้ยออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Easy Smart นะคะ ซึ่งมีพี่เข้มหล่อๆแบบนี้นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ของเราอยู่ พอตัดเข้ามาทางนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับเคาน์เตอร์ให้บริการคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขาไม่มีคุณลูกค้าให้เราเล่นเลยนะคะเหงาก็จะมีช่องสำหรับให้บริการบอกเลยว่ามีความหรูหราแล้วก็ luxury มากๆ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ พนักงานก็พร้อมที่จะให้บริการทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโรงรับจำนำของเรานะคะ รับจำนำของหลากหลายมากเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทองคำเครื่องประดับเพชรพลอยนะคะ หรือว่าจะเป็นพระเลี่ยมต่างๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าใหม่นะคะ ที่ต้องการจำนำค่ะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า อายุตั๋วนาน หก เดือนค่ะ เชิญมาได้เลยที่สาขาเปิดใหม่สาขาที่ หกสิบหก นะคะ ของโรงรับจำนำ Easy Money นะคะ อยู่ตรงซอยอ่อนนุช ยี่สิบสี่ นะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าคุณสุภาพสตรี เห็นแล้วต้องร้อง สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะซื้อสินค้าแบรนด์เนมของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นแหวนเพชรพระเลี่ยมนะคะ เครื่องประดับเพชรพลอย ตอนนี้สาขาอ่อนนุชเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถมาทำรายการได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นวางดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือคุณลูกค้านะคะสามารถที่จะสแกนนะคะ แอดเป็นเพื่อนกันกับเรานะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ของเรานะคะ ก็ยังสามารถที่จะได้รับคูปองส่วนลดในการซื้อเครื่องประดับเพชรพลอยนะคะ ลดสูงสุดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในส่วนของทองคำฟรีค่ากำเหน็จนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นที่ให้คุณสามารถซื้อโดยใช้คูปองส่วนลดนะคะ ลดเพิ่มบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโรงรับจำนำรูปแบบใหม่ที่มีความ Luxury มากๆนะคะ และที่สำคัญคือเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น หยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเดียวนะคะ และสาขาของเราตั้งอยู่ตรงซอยอ่อนนุช ยี่สิบสี่ เยื้องกับโชว์รูมโตโยต้า ยังไงก็มาจำนำกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว